นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Isuzu D-Max Highlander นั้น นับได้ว่าเป็นรถกระบะยอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งในหมู่ขาซิ่งทั้งหลายที่ชื่นชอบความเร็ว แบบฉบับเครื่องยนต์ดีเซล ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่า Isuzu D-Max ได้รับการยอมรับจากพวกนักซิ่งและอู่แต่งรถต่างๆ ว่าเป็นรถที่มีเครื่องยนต์มีความทนทาน โมดิฟายง่าย แถมยังมีของแต่งให้เลือกเล่นกันอีกเพียบ และที่สำคัญมันสามารถโมดิฟายได้ตามงบประมาณ ไม่ว่าจะมากหรือน้อย ตัวอย่างเช่น ชุดเล็กๆ เริ่มต้นด้วยกล่องดันรางบวกท่อหน้าเพลา เวลาจะอยู่ไม่เกิน สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ วิ หรือจะเป็นแบบโหดๆ ที่สามารถทำให้รถวิ่งได้ประมาณ สิบจุดศูนย์ศูนย์ วิเป็นต้น และสำหรับรถที่ทางทีมงาน Car of Know ของเราได้นำมาให้เพื่อนๆ ได้ชมกันในครั้งนี้ เป็นรถจากทีมชบา ที่มีชื่อเสียงอย่างมากในวงการแข่งขันรถกระบะดีเซล ส่วนรายละเอียดความแรงของเจ้ารถคันนี้จะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ เริ่มแรกเรามาชมทางด้านภายในของเจ้ารถคันนี้กันก่อนเลย สำหรับ Isuzu D-Max Highlander คันนี้ เป็นเจเนอเรชันที่สามของตระกูล D-Max จากค่าย Isuzu ภายนอกของรถคันนี้ ได้มีการเจาะกันชนหน้าเพื่อใส่ปากแตรรับลมเข้าเครื่องยนต์ จากนั้นจับเข้าคอร์สลดน้ำหนักด้วยการเปลี่ยนชิ้นส่วนที่มีน้ำหนักมากออก หลายส่วนไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหน้า แก้มหน้าทั้งสองข้าง และประตูทั้งสี่บาน ทั้งหมดถูกเปลี่ยนเป็นงานแคปล่า เกือบลืมไปครับ ในเมื่อประตูถูกเปลี่ยนไปเป็นวัสดุแคปล่า กระจกก็ต้องเปลี่ยนมาใช้เป็นวัสดุอะคริลิกด้วยเช่นกัน ซึ่งตรงจุดนี้มันจะช่วยลดน้ำหนักได้อีกทาง แถมนอกจากจะได้ความเบาแล้ว ยังช่วยในเรื่องของความปลอดภัยอีกด้วย ส่วนกระจกมองข้างตามเทรนด์ของเหล่านักซิ่ง ด้วยกระจกมองข้างจาก Craft Square มาประจำแทนของเดิม ส่วนตัวมุมหลังของหลังคานั้นจะเห็นได้ว่ามีแก๊ปหลังคาร์บอนที่เป็นของ Monza Shop เช่นเดียวกัน ส่วนด้านกระบะนั้นเป็นที่อยู่ของแบตเตอรี่และค้ำหลัง X-Bar หลายจุดที่ได้รับการออกแบบโดย Super X by ที เอส ซี Racing เท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับรถแข่ง ภายในรื้อเบาะเอาอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นออกจนหมด ไม่ว่าจะเป็นพรมในห้องโดยสารหรือเบาะหลัง จากนั้นทำการเสริมความดุดันเล็กน้อย ด้วยการจับครอบช่องแอร์ไปหุ้มแคปล่า ลายทอมแคท ส่วนเบาะหน้านั้นใช้เป็นของ Butler Build พร้อมนวมแดงมาประจำการในตำแหน่งผู้ขับเพื่อความเบาหันกลับมาด้านพวงมาลัย ที่เลือกใช้เป็นของยอดฮิตอย่าง นาดี้ ซึ่งมาพร้อมกับคอพวงมาลัยหุ้มแคปล่าลายทอมแคทอีกเช่นกัน ทางด้านเสา A นั้นเป็นที่อยู่ของเกจวัดบูสต์จาก ออโต้มิเตอร์และเกจวัดรอบจากดิฟฟี่ พร้อมชีทไลท์ ส่วนที่เห็นวางเรียงรายกันอยู่บนคอนโซลฝั่งซ้ายมือนั้น เป็นเหล่าเกจวัดจากดิฟฟี่ประกอบไปด้วยวัดบูสต์วัดอุณหภูมิไอเสีย วัดอุณหภูมิน้ำ วัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง วัดแรงดันน้ำมันเครื่อง และวัดแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิง ส่วนที่เห็นวางอยู่ข้างๆกันนั้นคือ Diffie แซด ดี ที่เป็นเกจดิจิตอลซึ่งสามารถแสดงค่าต่างๆได้อย่างครบถ้วน ทางด้านเครื่องยนต์ที่วางอยู่ในบอดี้ D-Max คันนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมจากโรงงานรหัส สี่ เจ เจ หนึ่ง ทับ ที ซี ดีเซลคอมมอนเรล สี่สูบ แถวเรียง ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว ความจุ สามพัน ซีซี พร้อมเทอร์โบชาร์จ และมีแรงม้ามาให้ได้ใช้กันถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที ซึ่งถือได้ว่าขับสนุกในระดับหนึ่ง แต่ถ้าหากเข้าสู่สังเวียนการแข่งรถทางตรง สี่ร้อยสอง เมตรนั้น ความแรงเพียงเท่านี้คงไม่พอเป็นแน่นอน ดังนั้นเจ้าของรถจึงทำการอัปเกรดเพิ่ม โดยเริ่มจากเปลี่ยนลูกสูบไปใช้ของ วีเซโค ตามด้วยก้านสูบที่เปลี่ยนมาใช้ก้านสูบซิ่งจากสำนัก อี ซี ยู Shop เพื่อรองรับบูทที่สูงขึ้น ทางด้านฝาสูบก็จัดการ modify ในส่วนของแคมชาฟซิ่งจากเบิร์ดหลัก ห้า เพื่อให้อากาศไหลเข้าเครื่องยนต์ได้มากขึ้น ทางด้านกล่อง อี ซี ยู นั้นเลือกใช้กล่องควบคุมจาก อี ซี ยู Shop รุ่น Master Max มาควบคุมทุกอย่างภายในเครื่องยนต์ ส่วนงานห้องเครื่องสวยๆ และท่ออินเตอร์ไทเทเนียม เนียนๆนั้นเป็นผลงานจาก เอช พี ดี Special Part ช่วงล่างของเดิมนั้นสำหรับเจ้ารถคันนี้ เป็นรุ่นยกสูง เพื่อให้เหมาะกับการแข่งขัน จงต้องมีการลดความสูงบ้าง โดยเริ่มจากเลือกใช้โช้คอัพจากเซนชาปรับแข็งอ่อนได้ เก้า ระดับ ระบบเบรกรถคันนี้เลือกใช้ของสเตนมาประจำการในล้อคู่หน้า สี่ pot และล้อคู่หลัง สอง pot แค่ชื่อของสเตนมั่นใจว่าเอาอยู่อย่างแน่นอน เพราะขึ้นชื่อเรื่องของแต่งสำหรับการแข่งแดร็กโดยเฉพาะเมื่อรถหล่อทั้งคัน ล้อแม็กก็ต้องดูดีไม่แพ้กัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไปจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ